เรียบร้อยครับโอ้โหหนึ่งศูนย์ครับ นาทีสิบเก้าบุรีรัมย์ออกนำ โอ้โหจังหวะสุดท้ายน่าจะเป็นธนศักดิ์ศรีใสครับที่ สกิดบอลเข้าประตูไปครับบุรีรัมย์บุกมานำแอร์ฟอร์ส หนึ่งศูนย์ครับ ที่อันตรายขึ้นอ้าวดูในสนามคาเบียปาติโยเดียวเดียวและยิง สองศูนย์ ครับโอ้โห นาทีเจ็ดสิบ มา ตัดมาอีกทีเนี่ย หนีเป็น สองศูนย์ เลยครับบุรีรัมย์
ถูกเตะมุมโดยตอเลสเล่นเวียดเล่นลูกสุดมาที่แถวสองชาอ่าจังหวะชุดชาลอตโอ้โหหนึ่งศูนย์เลยครับ นิ่งๆหรือว่าบุรีรัมย์ขึ้นนำแล้ว
ดูท่าดีใจเป็นคาเบียปาติโยนะครับถ้าจับหน้าอกของเขาครับ โอ้โหหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับบุรีรัมย์ออกนำดีมากครับอุตส่าห์หักมาได้แล้วดูความเร็วของปาติโยครับเนี่ยหักมา แล้วตรงนี้ซัดเต็มๆครับ สองศูนย์นาทีเจ็ดสิบหก
บอลอยู่ที่ ตอเลสเอาแฮนด์บอลมาสู่ให้เล่นต่อจ่ายตรงนี้ปานิโยเกี่ยวได้เอาครับโอกาสโอกาสทองจะไปเกมนี้โอ้โหสามศูนย์จริงๆถ้าจังหวะบอลคุกกิไปมาแล้วเป็นจังหวะที่ปานิโยทำได้เยี่ยม
นาทีแปดสิบสองครับโอ้โห ที่ซ้ายของคาเบียปาติโยครับ
เข้าไปอย่างแม่นยำครับคุมห่างครับ พื้นที่ตรงนั้นฝั่ง ชลบุรีครับ ไม่มีใคร เข้ามาเบียดใครฮิราโนะนะครับ โอ้โหบุกเข้ามาไม่ทันแล้วครับสุรินันท์พุกหอมครับซึ่งน่าจะเห็นฮิราโนะนะครับแล้วอยู่ใกล้ที่สุด คาเมโลที่เข้าไปเบียดอดุลแล้วไม่ฟานะครับจ่ายตัดมาสปีดของสุทธินันท์ครับสู้ใครฮิราโนะไม่ได้เลยครับยิ่งเนี่ยครับที่คาเมโลไปแปะแปะแล้วอดุลอยู่ด้านหน้า ล้มลงไปแล้วไม่ได้ฟาวนะครับเจอสวนขึ้นมาแล้วฮิราโนะกดเข้าไปเสาแรกเลยครับนี่นะครับเจอกับแบงคอกยูไนเต็ด
เราก็จะได้ชมกันต่อเลยนะครับการทูต่อสองอ่ะตรงนี้คาเมโล
ใช่ครับ นะครับ ได้เฮแล้วครับฝั่งปราสาทสายฟ้า
ไม่ใช่แต่จริงไม่ใช่นะครับ